นะคะ เช้านี้เป็นวันที่สองแล้วได้พาเด็กๆไปปลูกป่าลอยฟ้าที่เขายายเที่ยงด้วย บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
คิดดีแคมป์ภาคอีสานวันแรกอัดแน่นสาระและสนุกจัดเต็มให้เด็กๆได้รู้เท่าทันพนันออนไลน์โดยกิจกรรมมีทั้งหมด สาม วัน แปดถึงสิบ มิถุนายนนี้ ซึ่งงานจัดที่น่านน้ำคันทรีโฮมรีสอร์ทอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา มีเยาวชนจำนวนกว่า สี่สิบ คนเข้าร่วม และมีคุณสถาพรเกื้อสกุล คุณนิธิตราชาวพยัคฆ์คุณศิรวิทย์ชัยเกษม และคุณพรสวรรค์จารุพันธ์ ตัวแทนมูลนิธิยังมีเราเข้าร่วมกิจกรรมในช่วงเช้ามีการบรรยายให้ความรู้เรื่องรู้เท่าทันพนันออนไลน์โดยสารวัตรตูน พันตำรวจตรีวีรพงษ์แนวคำดี สารวัตรกลุ่มงานป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เพื่อให้เยาวชนนั้นได้เข้าใจการป้องกันการเข้าถึงพนันด้วยตัวเองส่วนช่วงบ่ายมีการบรรยายแชร์กลโกงเบื้องหลังพนันออนไลน์โดยเสี่ยโจ้ นายทัชกิจวงศ์วนาพร ทำให้เยาวชนได้รู้เท่าทันกลโกงของเจ้ามือ ที่ใช้ระบบ เอ ไอ ของเว็บพนันออนไลน์ จากนั้นมีกิจกรรมฐานการเรียนรู้เชิงสันทนาการ เพื่อสร้างทักษะและยกระดับความคิดในฐานสื่อสาร ฐานสร้างสรรค์ ฐานสติและฐานสามัคคี ที่สำคัญคือให้เยาวชนได้นำเสนอความคิดผ่านแคมเปญบอกเพื่อนอย่างไรให้ห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้าอีกด้วย
ทุกคนรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วคนที่อยากแบบคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า มันจะมีคนที่อยากเลิกสูบบุหรี่ไฟฟ้า แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาต้องทำยังไงถึงจะเลิกสูบบุหรี่ไฟฟ้าได้ใช่ไหมล่ะครับ หรือว่าจะมีเรื่องของสิ่งเร้าต่างๆ เรื่องของการที่เราเสี่ยงแบบบุหรี่ไฟฟ้าขออนุญาตใช้คำนี้นะผมนั่นแหละมันทำให้เราแบบไม่สามารถเลิกได้ใช่ไหมครับ ผมก็เลยอยากจะเสนอโครงการนี้มาคือเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าสำหรับคนที่อยากเลิกบุหรี่ไฟฟ้าครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของลูกอมเลิกบุหรี่ไฟฟ้า จริง ๆ มันจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ตรงของผมเลยครับผมก็คือมีเพื่อนคนหนึ่งครับผมที่อยากเลิกบุหรี่ไฟฟ้า แต่ว่าเขาเลิกไม่ได้ เพราะว่ามีอาการของการเสี้ยนหรืออะไรเรื่องแบบสิ่งเร้าต่างๆเกิดขึ้นใช่ไหมครับ แต่เขาเลยหาวิธีวิธีการหนึ่งมาก็คือการ เอ่อเป็นการกินลูกอมแทนที่จะเป็นการดูดบุหรี่ไฟฟ้า ก็คือของเราจะมีการขอสปอนเซอร์ แล้วก็จะมีการระดมทุนเรื่องของการเปิดหมวกด้วยครับผม เพื่อเอางบมาสนับสนุนคนที่อยากเลิกบุหรี่ไฟฟ้า
สำหรับเช้าวันนี้ได้พาเยาวชนไปปลูกป่าลอยฟ้าบนเขายายเที่ยง ด้วยการใช้หนังสติ๊กยิงเมล็ดพันธุ์พืชไปในป่า เพื่อให้เจริญงอกงามเติบโตขึ้นมาตามธรรมชาติ และจะมีพิธีเปิดคิดดีแคมป์อย่างเป็นทางการในช่วงบ่ายวันนี้ ต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และมูลนิธิยังมีเราที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนมีคุณธรรม จริยธรรม และได้รู้เท่าทันพนันออนไลน์พรสวรรค์จารุพันธ์รายงาน
บรรยากาศสดชื่นคึกคักนะคะแล้วก็เราก็จะเห็นบรรยากาศเนี่ยนะคะว่าที่ไปเข้าเข้าเข้าไปเข้าแคมป์กันเนี่ยน้องๆแต่ละคนเนี่ยโหแบบคึกคักมีพลังงานมากๆนะคะ
ค่ะ